น่าออกแล้วลูกหลาน ไม่ใช่กันจอมพลัง
โอ้
อ้าว
เหมือนเนาะ นึกว่ากัน อ๋อไม่ใช่กันนะยืนยันนะไม่ใช่กัน
ออกแล้วลูกหลาน ไม่ใช่กันจอมพลัง
แล้วใครเนี่ย
แต่นี่ชินจังฮะแม่จ๋า
โอ้โห
คนเขาทำดีนครทิยดา
ทำไม
อันไหนมีหลปัญหาเดี๋ยวแก้ให้
อ๋อช่วยการกุศล
ทุกที่ไหน กันก็ไปที่นั่น
ชะ
น้ำท่วมที่ไหน หากกันก็ไปที่นั่น
โอ้
เอาน้ำเอาอาหารให้เราไปหา
โถพ่อคุณ
ไม่มัวเผลอไผ แอกอยู่ในสภา
ใครวะ
ใครวะ
เพื่อชาวประชารับใช้
ทำไมกัน
เกิดทุกข์ถามไทย เพื่อคนไทยต้องทนเพราะกันทำเพื่อทุกคนชาวไทย
เน่ ร้องดี
ร้องเหมือนกูเป็นสปอนเซอร์ให้เขาเนาะ
ได้รับเสียงปรบมือด้วย
เหมือน รูปร่างเหมือนกันเชียร์
ชอบ